ผู้หญิงมาหา
โอ้
ใครอยากนอนนำให้แต่งขันห้ามาซั่นดอกฝันว่า
เอ้า
โอ้ปู่ฝันว่าผู้หญิงมาหา
มา
ครับผม
กรารนมัสการครับปู่ครับ
สาธุ
ครับผม โอ้
เอาพี่น้องเนาะ มาพอโดยบังเอิญครับผมเนาะ
ครับผม
โอ้ย
มาเจอปู่โดยบังเอิญครับ มือนี้
ข่าวว่าจะไปธุดงค์ภูลังกาพี่น้อง
อืม
พ่อพอดี
ครับ
โอ้ไปประจำบ่ปูมองหันภูลังกา
บ่มันก็สิไปนะ
โอ้ ก็ธุดงค์ไปเรื่อยมันบ่ปู
อา
พี่น้องเนาะมาขอโดยบังเอิญ ได้ยินข่าวว่า แนวทางแม่นพี่น้อง
ครับ
เนาะ
แม่นครับ
สืบมาได้ยินข่าวว่าไปถามปู่ผู้เด้อว่าซั่นผู้เพิ่นให้
โอ้ย
โชคให้มันเรื่อยมา
จนได้สร้างพญานาคไง โอ
โอ้
้
คำสีดาแต่ก่อน
โอ้แต่ก่อนปู่อยู่คำศิลา
ครับผม โอ้
โธ่
มาขอปู่โดยบังเอิญนะครับเด้อ FC ครับผม
ไปภูเก็ตกลับมาก็เลยบ่มีหม้องอยู่
อ๋อ
เขาบ่ให้อยู่นำ
อืม
หนีมาพี้แหล้ว
อืม
ก็เลยจะไปเรื่อยๆ
ครับ
ไปเรื่อยซะก่อน
ว่าเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ธุดงค์อยู่เนาะปู่เนาะ
บ่ทันเข้าพรรษาง่าย
อืมครับผม
ไปเรื่อยๆนั่นน่ะ
เป็นจั่งใดปู่ไปนั่นมานี่เป็นจั่งใดภูมิเพิ่นให้ดีบ่ครับ
ก็ช่วงนี้เขาก็สิฝันนี่เดะ
ฮะ
ช่วงนี้เขาก็สิฝันนี่มัน
เอาปู่มาอยู่นี่จักคืนแล้ว
4-5คืนนี่หวะ
โอ้
4-5 <laughs> 4-5คืน
เอา 4-5 คืน
อา
ฝันจั่งใดปู่นิมิตแบบใด
มีผู้หญิงมาหา
โอ้
ใครอยากนอนนำให้แต่งขันห้ามาซั่นดอกฝันว่า
เอ้าผู้หญิง
ผู้หญิง
โอ้ปู่ฝันว่าผู้หญิงมาหา
มา
อืม
คันอยากนอนนำให้แต่งขันห้ามาซั้นดอก
โอ้
บอกผู้หญิงอะน่ะ
ว่า
คนมาขอนอนน้ำปู
เออ
มาขอจำศีลจังซั่นบ่ปู่
เออมาขอจำศีลขอนอนนำนี่ล่ะ
โอ้ครับขออาศัยน้ำปูจังซั่น
ก็เลย
โอ้ภูมิเพิ่นสิโปรดแต่ว่า
4-5ว่าสิไปแฮ่ง91 91ว่าจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ
ผีคนนั้นว่า
ครับผมโอ้เป็นผีมาผีผู้หญิงมา
จักผีจักคนแหล้ว
อืม
โอ
คิดว่าผีนั่นล่ะ
้ มาอยู่นี่ 4-5 คืนแล้ว
อืม
มาจำวัดอยู่นี่เนาะปู่
อืม
เพิ่งฝัน
เพิ่งฝัน
งามบ่ปู่ผู้หญิงหรือว่าเป็นแบบใด
งามอยู่
น่าตะเคียนบ่หรือแบบใด
สิแม่นแล้วอยู่หั้นอยู่
โอ
โอ้
ในหั้น้
อยู่ในป่านี่
ครับผม
อยู่หั้นมีไม้ขอนไม้ตะเคียนเดะ
ครับมี
โอ้ครับผมอืม
แล้วก็ปู่ย่าอยู่หั้น
อืม
มีปู่มีย่า
ก็เลยไปมื้อหนึ่งเขาเลยไปจุดธูปขอบอกเพิ่นนะ
โอ้ไปบอกกล่าวเพิ่น
อืม
ว่าให้ฝันดีแหน่เด้อว่าซั้นดอก <laughs>
อื ม
แล้วมาหาเลย
อืม
โอ้มาก็คือมาขอดูนำเลย
ขอนอนนำ
ป้าโธ่ เออ
มันสิมาลองใจนะ
เออ
เออ
ก็เลยบอกว่าแต่งขันห้ามาเด้อคันอยากนอนนำข้อยซั้นดอก
มา เออปู่ก็เว้าไปซั่นติ
เท่านั้นเออบอกว่าจั่งซั้น
อืม
ก็เลยบ่ได้แต่งมา
อืมคันอยากมาอยู่นำปู่ให้แต่งขันห้ามา
เออ
เพิ่นแต่งบ่ล่ะปู่
บ่
บ่แต่งขันห้ามาเลย
รู้เมียก่อน
โอ้สะเดือดก่อน
อ๋อ อืม
ยามมื้อเช้าเลาสิแจ้ง อิหยัง9 91 91ว่าจั่งซี้
โอ
โอ้เสียง้ฮ้องมา
เสียงร้องมา
เสียงฮ้องมา 91 91
อันนี้
อา
ก่อนจะสว่าง
อืม หูแว่วหรือว่าก็บ่จักตี4ตี 5นี่แหม
อืม
อา
อ๋อ
91 91ว่าจั่งซี้แหม
เสียงผู้หญิงบ่ปู่หรือว่าเสียงนก
เออ
เสีย
เสียง เสียงคนนี่ล่ะ
เสียงคนเสียงผู้ชายบ่ปู่
เสียงคน
สิแม่นตั่วเสียงผู้ชายกับผู้หญิง
โอ
อ๋อ้ เสียงผู้ชายกับผู้หญิงเพิ่นคุยกันน่ะ
อืม91 91ว่าซั้น
อ๋อ อืม
เดี๋ยวประหยัดบ่ถูกเดะ
ฮะ
ฮะ
สิถูกบ่ล่ะ สิถูกบ่ล่ะเลขซั้นดอก
อ้าวบ่รู้แหล้วครับ
อืมเดี๋ยวบ่อยากปล่อยไปหลายดอก
โอ
ส่ำนั้น้น่ะ
อืม
โอ
สุดท้ายนี่คือ91แต่ว่า
้
อืม
โอ้เสียงมาจากดอนนี่ติปู่
อืม
ดอนปู่ตา
อา
ดำกว่าตา
อืม
ภูมิเขาเจ้าอยู่นี่พี่
ข้อยไปจุดธูปอยู่หั้นเดะขอเพิ่น
อืม
คันถูกสิเลี้ยงเหล้าให้ไก่โตซั้นดอก
อ้อ
เออ
ก็เลยมาจั่งซั้นล่ะมาแต่งขันห้ามาล่ะ
อืม ครับ
อืม
อืม
ผู้หญิงก็
อืม
งามอยู่ดอก
โอ้
อืม
หม้องนี้เขาเจ้าเลี้ยงตลอดปู่เขา
อืม
อยู่นี่บ่
เจ้าเลี้ยงตลอดภูมิอยู่นี่
ครับเขาเจ้าเลี้ยงทุกวันพุธว่าซั่นว่า
อืม
วันพุธเพิ่นสิมาขอมาเลี้ยง
เออ
ขอโชคขอลาภนำปู่ดอนปู่ตาอยู่นี่ว่าซั่นน่ะ
อืม
อืมบัดปู่มาปู่ก็เลยฝันเห็นเลย
อืม91กับ ผู้หญิงก็ต้องเป็น4
ครับ
อา
ชายก็ต้องเป็น5 แม่นบ่
โอ้
โอ้
91กับ45บ่ปู่
อ้าวปู่บ่ตีเป็นนามพระนามหยังบ่ฮึ
เออ ตีข้อยบ่
อาคือปู่อยู่ในฆราวาสหรือว่า
อยู่ฆราวาสนี่ล่ะ
ช่วง
โอ้ตอนฝันนี่เป็นฆราวาส
บ่เป็นพระนี่ล่ะ
โอ
โอ้ครับผม้ อืม
เป็นพระ
อืม
โอ้แรงเติบอยู่เนาะ
อืม
กล้ามาขออยู่กับพระ
เออแม่น
<laughs>
ขอเลขเพิ่น
ฮะ
ขอเลขเพิ่นให้ตีเอานะ
อา
ว่าจั่งใดปู่เพิ่นให้ปัญหาอิหยังมา
ให้ปัญหาอีกเด้อ
อา
อืม
หาหยังล่ะปู่
ถ้าเป็นผู้ชายบัดนี้
ฮะ
ตีงูนั่นมาให้ข้อยคิดมาข้อยสามเที่ยงูตายแล้ว
งู
เออ
อา
อันนี้ฝันเมื่อคืนวานนี่
อา
อืม
วันอังคารนี่นะ
อา
คิดงูตายมาให้สามเที่ย
เออตีสามเที่ย ตีสามตัวเด้
งูสามตัว
งูสามตัวตายหมดทั้งสามตัว
เออ
อันเอาไม้ อัน กวดตาดนะคิดมากสินะ
โอ
อ่า
เอาไป
้
ตีเอาไปว่าตีเอาไปสามเที่ยงู
โอ้
ตายคอรอเลย แต่ว่าผู้ชายนั่น บ่ตายเด้อผู้ชายคนนี้
อ๋อ
ตีตายปุ๊บห้อยตีปั๊บตีปั๊บ
อ๋อ
คิดมากข่อยไหม
งูตายเลยซิดมาหาอาจารย์
เอาไปว่า
เอาไป
ให้ตีเอาว่าซั่นเรียกมันคือบ่เหมาะแท้ว่าซั่นดอก
โอ้ให้ตีเอาบ่ตี
อืม
ก็เลยมาฝันอันใหม่อ่ะ
ครับ
นี่
อืม
อันที่
อืม
9145
อืม
นี่ล่ะให้มาฝันตัวนี้
โอ้ตี
9145
อืม
แต่ที่แรกคือฝันมาเขาเจ้าตีงูให้
อืม
อืม
ตีงูสามตัว
เออ
ซิดมาให้อาจารย์
เออ นั่นล่ะ
อืม งูตายแล้วก็
เออ ตาย
ซิดมาให้ได้บ่ติ
อืม
มันก็เลยเป็นปัญหาแม่นบ่อย่างนี้
เป็นปัญหา
อ่า
แล้วก็มาฮ้องบอกใหม่เด้
เออก็เลย
อืม
ตีบ่ออกดอกซั้นดอกเพิ่นว่า
โอ้ก็เลยเพิ่นบ่ได้มาใหม่
มาบอกใหม่แต่คันหามา
อ่า โอ้
นี่ล่ะแต่คันหามากับ4554นี่ล่ะ
เออ
อืม
19ออกแน่ล่ะ
ครับ
อ้าว
เอากลับเอาเด้อ FC ครับผม
อันสามตัวนี่เป็นไงตีงูสามตัวนี่
เอาข้อยงงอยู่ข้อยคิดบ่ออกอยู่เดี๋ยวนี้ข้อยว่างูนี่ตายแล้วงูนี่แต่เก่ามันบ่ตายเป็นเจ็ดเดะ
เออคำมาตาย
ตายมันสิเป็นศูนย์พู้นตั่วเนาะ
เอองูสามตัว
อืม อืมสามตัว 930บ่หรือ730
งูสามตัว ใช่จังหวะ ข้อยคิดอยู่นี่
อืม
อืม งู
ตี ตีให้สามเที่ยแหม